ทุกอณูของแป้งที่เมย์นวด สอนให้เมย์รู้ว่า รักแท้ต้องใช้เวลาและความตั้งใจทั้งหมดของชีวิต เมย์อยากมีร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่อบอวลด้วยความสุข ที่เมย์จะได้ใช้เตาอบที่ดีที่สุด เพื่อสานต่อทุกรสชาติที่คุณยายสอนมา คุณยายบอกเมย์ว่า ทำให้สำเร็จนะลูก ความฝันของยายอยู่ตรงนั้น ยายอยากเห็นร้านของหนู วันนั้นคำสัญญานั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าสิ่งใด เมย์รับปากและสาบานกับตัวเองว่าจะรักษาความฝันของคุณยายไว้ เมย์จะมีร้านเบเกอรี่ให้ได้ เมย์อยากเห็นยายมีความสุข แต่แล้วความฝันก็พังทลายลง การจากไปของคุณยาย คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเมย์ เมย์ต้องยอมให้ความจำเป็นพรากความฝันนี้ไป ทุกอย่างที่เคยเป็นความสุข ต้องถูกแลกมาด้วยความว่างเปล่า ความฝันมันช่างเปราะบางและไร้ค่าเมื่อไม่มีรอยยิ้มของคุณยาย เมย์คิดว่าหัวใจของเมย์แหลกสลายจนหมดสิ้นแล้ว จนกระทั่งกล่องเหล็กใบนั้นมาถึง และนี่คือสิ่งที่ยายทิ้งไว้ให้ คุณยายเขียนจดหมายไว้ให้เมย์บอกไว้ว่า เงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินสำหรับงานศพของยาย แต่มันคือลมหายใจสุดท้ายของยาย ให้เมย์เอาไว้ซื้อเตาอบใหม่ที่ดีที่สุด และเอาไว้เปิดร้านเบเกอรี่ที่เป็นความฝันของยายและเมย์ วันนี้เมย์เข้าใจแล้วว่า ยายไม่ได้จากเมย์ไปไหนเลย ยายแค่เปลี่ยนตัวเองเป็นความรักที่ปกป้องเมย์ไว้ คุณยายมอบชีวิตทั้งหมดเพื่อรักษาความฝันและคำสัญญาของเมย์ ประกันชีวิตคือการลงทุนในความรักที่บริสุทธิ์ เพื่อให้ชีวิตของใครบางคนสามารถสานต่อรอยยิ้มและคำสัญญาตลอดไปได้